ไปครับผมวันนี้เรามีภารกิจไปส่งรถกันที่จังหวัดชลบุรีครับผมลูกค้าวันนี้เรามากับ Honda เอช อาร์ วี ตัวแต่งโมดูโลนะครับผมสวยงามมากนะลูกค้าลูกค้าซื้อรถแบบไม่เห็นอีกแล้วนะครับผมเพราะว่ามั่นใจในคุณภาพของทางสีคิ้วรวมรถของเรานะครับผมไปไปส่งรถกัน
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh got, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas.
สวัสดีครับผมตอนนี้เรามาถึงที่จังหวัดชลบุรีแล้วนะครับผมแล้วเราอยู่กับลูกค้าของเรานะครับผมสวัสดีครับคันนี้นะครับผมเป็นเจ้าของรถคันใหม่ครับผม Honda เอช อาร์ วี คันนี้หล่อมากๆครับผมแต่ผมขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงเนาะลูกค้าเจอรถคันนี้ได้ยังไงครับ
อ๋อพอดีแม่เป็นคนเจอค่ะ
อ๋อแม่เป็นคนไปเจอแล้วแม่ก็ไปดูรถให้เรียบร้อยเลยก็คือตัวลูกค้าเองไม่เคยเจอรถคันจริง
ใช่ ใช่ ไม่เจอ
ไม่เคยเจอ
แต่แต่ว่าดูวิดีโอคอลแล้วชอบ
อ๋อแล้วพอเห็นรถคันจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สวยค่ะ
ชอบเลย
ชอบเลยค่ะ
อ๋อทางร้านบริการดีไหมครับ
บริการดีค่ะบริการดีมากค่ะมีอะไรก็คือแบบทักมาบอกตลอด
อืม มีอะไรก็อัปเดตกันตลอดเนาะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วมีอะไรอยากฝากบอกให้กับคนที่กำลังจะออกรถกับทางสีคิ้วรวมรถไหมครับ
ก็ ก็ที่นี่ดูแลดีนะคะก็ยังไงก็มา ดูรถกับพี่ๆเขาได้ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับใครนะครับผมที่กำลังตามหารถสวยๆดีๆแบบนี้ครับผมรอติดตามทางเพจร้านของเราได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ